ถึงแล้วถึงแล้วอำนาจเจริญ มาแล้วค่ะ มาแล้ว สวัสดีจ้าแม่ อย่าพิษหนาทอไม่ได้หุ่มปะนั่น ให้ตีโอ้เป็นไงเนาะไปปัวปอบมาพระอาจารย์ว่างได้
อีต่อแล้ว
<laughs> ก็ได้พันหัว
เริ่มวิผ่าโขกหัวแล้ว
แม่เอ้ยขอยกินหอดเจ้าแห้ง
ข้าจะอย่าว่าเราข้าจะไปเที่ยวไปยังไม่เคยคือพ่อแม่ดอก
น้ำตาคอยสีไหลคอยกั้นแล้วกั้นอีกบุ๋มได้อ่อยคอยไว้
กูว่าใจขาดตายรอด
<laughs> เลิศ
ไทยมาอ่างตะกัวบัดย่ามมันไปนั่นบัดย่ามผ้ากูไปต้องมองหนวกหูคุยกันกับโมหูเรื่อง
<laughs> ไอ้ที่พาไปอยู่หน้าโรงแรมเลยเลิศมันขึ้นไปเที่ยวขอนแก่นพี่น้องเพิ่นบ่ได้ไปนะเพิ่นเลยงอน
นั่งไปมาแล้วนั่งไปมาแล้ว
ไป นางไปอหย่างพายมูยางเขาป่าอยู่
นั่งไปมาแล้วสวัสดีค่ะ
จ้าสวยก่อนจ้าสวยพี่ยุ้ยก่อนลูก
หนูไปมาแม่พี่ยุ้ยถามก่อนหนูไปถือป้ายมาเหรอ
เอาจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนไม่งั้นพี่ยุ้ยไม่พาไปเดินงานนะ
มาแล้วมาจุ๊บก่อนแล้ว มาจุ๊บก่อนจะพาไปเล่นของเล่นเร็วไปเล่นของเล่นเร็ว
จุ๊บก่อนเลย มันเห็นมันจะพันหัวหรือเปล่า
โอ้ยหมู่บ้านเล่นน้ำกูเบิร์ดกู
บอกแสดงว่าลูกอันนี้ต้องมีผลประโยชน์คอยเล่นน้ำพ้น นี่เลยอำนาจเจริญสวัสดีค่ะ เอามวนมวนเด้อมือนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะไปดูสิลูกไปจ้าสวยหรือยังจ้าสวยพี่บอสก่อนลูกจ้าสวยสวัสดีค่ะ นี่เลยบรรยากาศฮอดแล้วงานกาชาดอำนาจเจริญ บุ้ยเดินนี่พันกว่า2,000ได้เลย มาล้อมกวางแถเนาะไผสิมาเบิ่งเนาะเฮาบาทนี่ มาล้อมกวางแท้ ไม่ทราบว่าคนหน่อย จอเขามาอีก นี่เลยเตรียมพร้อมแล้ว ทีมงานของเฮากับเพียกพร้อมแล้วครับวันนี้เป็นเวทีกลางนะครับศิลปินทุกคนมีเป็นเวทีกลางหมดเลย นะครับแพรวพราวแสงทองเฮาเต็มวงครับเต็มวงในที่นี้หมายถึงว่าศิลปินมาเต็ม แดนเซอร์มาเต็ม costume เต็ม มือ mix มือ sound เขาเอามาเองเบิร์ดนะครับผมนี่เลย มาเต็มอาจารย์นักดนตรีเรารู้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์บอกกันด้วยพี่น้องมือนี้วันที่3วันที่4ตัวมือนี้มันบอก วันที่4มือนี้ วันที่4ธันวาคมงานกาชาดอำนาจเจริญ มาเด้อพี่น้องบรรยากาศดีดีอาจจะแขนยาวมาน้ำแน่ก็ได้เพราะว่าอากาศร่มเย็นยุวสันทอไป วันนี้เป็นไลฟ์สดของน่าจะเป็นไลฟ์ร้อยล้านของเสียแปงด้วย นะครับผมนี่เลยสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วนักดนตรีของเราก็มาถึงแล้วสวัสดีจ้าลูกอยู่ดีมีแห้งหอนปีใหม่เด้ออยู่ดีมีแห้ง
จ้าน้ำกินข้าวไหม้น้ำกันเด้อแม่เด้อ
จ้าแม่สีแล้วเด้
เอามาอยู่บอก
กินเบิ้งแล้วหอมห่วยห่วยมืองาน เลิศ
บอกเลยว่าอย่านั่งหมอกับหลวน
อ่ะกูได้ซ้ำนี่อีสาน <laughs> ก็เลยได้ด่าเอามาถึงแล้ว เอาน้องนัดเชิญชวนพะแนอยู่ศูนย์ราชการ
ศูนย์ราชการอำนาจเจริญนะครับทุกคนมาพอกันมื้อแลง
แมน
แสดง 19 นาฬิกาฮอด 24
แมนแสดง1 ทุ่มฮอดเที่ยงคืน
แมนพี่น้อง มามวนมวนน้ำกันจอยๆน้ำกันวันนี้มีอันแดนเซอร์รับเชิญพร้อมมื้อนี้
ผู้ใดล่ะ
เต็มตัว
เตี้ย
เออ
เต็มตัว
กับสู่วงการแล้วพี่น้อง
โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ